สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวการสั่งข้อต่อนะครับ ข้อต่อ pvc ตัวนี้จะเป็นข้อต่อที่เขาโฆษณาไว้ก็คือ ข้อต่อของ scg นะครับ scg เขาลงไว้ว่า ห้า ตัว ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ตกตัวแล้ว ห้า บาท ตัวละ ห้า บาทนะครับ ถ้าเป็น scg ผมว่าไม่แพงเลยนะครับ scg ก็คือตาช้างนั่นเองนะครับ แบบนึงนะครับ ทำไมต้องเป็น scg รู้ไหมครับ เพราะว่าผมเลือกใช้ข้อต่อมาหลายตัวแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ scg บางครั้งนะครับ การต่อท่อก็จะฉีกขาดหรือหักได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นข้อต่อแบบ สามทางนะครับ ว้าว เรามานับกันนะครับ ผมสั่งไว้ สี่หุนนะครับ สี่หุนผมสั่งไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว แล้วก็สามทางสั่งไว้ สิบ ตัว รอบนี้ผมนำมาใช้ทำสื่อการสอนนะครับ แต่ถ้าเกิดสื่อการสอนชิ้นนี้นะครับ ได้ชำรุดเสียหาย ข้อต่อตรงนี้ก็ยังสามารถนำกลับมาเป็นอะไหล่ในการต่อท่อน้ำได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นตาช้าง หนึ่งทับสอง นะครับ หนึ่งทับสอง ก็คือสี่หุนนะครับ สิบสามจุดห้า นะครับ เหนียว หนา แน่นอนนะครับ สิบสามจุดห้า เนาะ โอเค ตัวนี้ผมใช้ทั้งหมด อ่า ที่ผมสั่งคือ สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะนับแล้วเอาลงกล่องไปเลยนะครับ ว่าสุดยอดจริงนะครับ ราคาที่เห็นอยู่นะครับ ที่วางอยู่นี้คือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือรวมส่ง สองร้อยแปดสิบเก้า นั่นแหละครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ทอน เพราะว่าไม่ได้เอาตังค์ทอนนะครับ เพราะว่าสักคนละบาท ถ้าเกิดวันหนึ่งร้อยบ้านน้องเขาก็ได้ร้อยหนึ่งเนาะ ค่าส่งช่วยช่วยกันนะครับ ไม่ได้ให้เยอะเพราะผมสั่งบ่อยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ อ่ะ หนึ่งตัว อันนี้สามทางนะครับ สองตัว สามตัว สี่ตัว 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 ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว ผมสั่งไปสองชุดก็คือสิบตัวนะครับ อีกอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเอาโอเค สิบตัว ครบนะครับในส่วนของสามทางเก้าสิบองศา นะครับ แต่ไม่ใช่เก้าสิบองศาตั้งนะครับตัวนี้จะเป็น สามทางเก้าสิบองศาตั้งต้องเป็น scg เท่านั้นนะครับผมเคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วมันฉีก ฉีกตรงนี้เลย นะครับ อ่าผมสั่งมาสองตัว สองตัวครับตรงนี้เอาไว้เดินท่อสะดวกดีนะครับถูกต้องครับ ส่วนตัวนี้ เป็นสี่ทางแบบตั้งฉากนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยสั่งมาเผื่อ การต่อเติมบ้านนะครับ แค่แค่นั้นเพราะว่ามัน ตรงนี้มันเป็นสี่หุ่นแล้วมันเป็นสี่ตัวอย่างเงี้ยมัน ทางเดินน้ำก็จะเล็กลงแล้วนะครับน่าจะเป็นส่วนของการต่อไปเชื่อมก๊อกมากกว่านะครับ อืมโอเคส่วนตัวข้อต่อเก้าสิบองศาธรรมดาสองทางข้องอเก้าสิบองศาผมสั่งมาห้าชุดก็คือ ยี่สิบห้านะครับอ่าแล้วอันนี้ซื้อติดมาด้วยนะครับยี่สิบแปดบาทเองครับตัวนี้ นะครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ เป๊ะเลยครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าขอบคุณทางร้านนะครับ เอ่อ ร้านอะไรนะครับสุดยอดจริง สักครู่นะครับ สินค้าจาก ร้าน สินค้าจากร้าน ร้าน เค พี Home Mart นะครับ ตำบลศรีสัตว์จระเข้น้อยสมุทรปราการนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ โอเคขอบคุณมากๆเลยครับ ได้ของชิ้นครบเลยผมจะมาทำขาตั้ง สื่อนะครับตอนนี้ก็รอ ท่อ pvc สี่หนผมสั่งไว้แบบตัดเส้นนะครับ สี่เส้น เส้นละเมตรสามสิบห้าบาทเองนะครับ แต่ได้อีกร้านหนึ่งนะครับพี่อีกร้านหนึ่งแล้วก็ท่อตัวนั้นผมไม่ได้เอา scg นะครับซึ่ง มันตัดเป็นท่อนแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น scg แล้วมันเป็นของเสียไปแล้วนะครับตรงนี้จะเป็น scg หมดเลย สิบสามจุดห้า ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับรอบหน้าผมสั่งอีกแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับสวัสดีครับ